โรคเบาหวานเป็นโรคที่ต้องดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการบริโภคอาหารเป็นสำคัญ คนที่เป็นโรคนี้มักจะมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าคนปกติ ต้องควบคุมอาหารและน้ำหนักให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ผู้ป่วยเบาหวานควรหันมาให้ความสำคัญกับการบริโภคประเภทปลา เพราะอาหารประเภทปลามีคุณค่าทางอาหารมาก ไม่ทำให้อ้วน และราคาไม่แพงอีกด้วย ปลาเป็นหนึ่งในอาหารที่มีคอเลสเตอรอลต่ำ ย่อยง่าย และเนื้อปลาเป็นโปรตีนคุณภาพที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและสมอง นอกจากเนื้อปลาแล้ว ไขมันปลายังมีประโยชน์ เป็นแหล่งโอเมก้า 3 ที่หลายคนคิดว่ามีแต่ปลาทะเลเท่านั้น แต่จริงๆแล้วยังมีปลาในน้ำจืดและปลาทะเล โดยโอเมก้า 3 จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ที่เป็นสาเหตุของโรคเบาหวาน การเลือกบริโภคปลาจะแตกต่างจากการเลือกบริโภคสัตว์อื่นๆ โดยการเลือกซื้อเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์อื่นๆ เราจะต้องเลือกที่มีมันน้อยๆ แต่ถ้าเราเลือกปลาควรเลือกปลาที่ตัวใหญ่ๆ มีไขมันมากๆ เพราะไขมันเหล่านี้จะมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นส่วนชนิดของปลาที่ให้ประโยชน์มากที่สุดคือปลาสวายมีโอเมก้า 3 ถึง 2,570 มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก 100 กรัม ซึ่งมากกว่าปลาทะเล จึงอยากแนะนำให้หันมาบริโภคปลาน้ำจืดในบ้านเรา เพราะมีราคาถูก แต่ให้คุณประโยชน์ที่สูง แถมยังช่วยลดการบริโภคปลานำเข้า ที่มีคุณค่าทางอาหารจะลดลงเมื่อถูกแช่แข็ง และที่สำคัญยังไม่พบการแพ้ปลาน้ำจืดเหมือนกับมีการแพ้ปลาทะเลอีกด้วยสำหรับการปรุงเมนูปลาที่มีประโยชน์ที่สุดอยู่ที่การต้มหรือการนึ่ง จะทำให้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนที่สุด โดยให้หลีกเลี่ยงเมนูทอดให้มากที่สุด ทั้งนี้ควรมีการบริโภคอาหารที่มีเมนูปลาอย่างน้อย 2 มื้อต่อสัปดาห์ แต่หากบริโภคได้ทุกวันจะดีที่สุด ประโยชน์ของปลาต่อการจัดการโรคเบาหวาน สำหรับคนที่กำลังควบคุมโรคเบาหวาน การเลือกรับประทานอาหารอย่างมีสติเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดและสุขภาพโดยรวม การเพิ่มปลาในเมนูอาหารมีข้อดีมากมาย 1. อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ปลาที่มีไขมันสูง เช่น ปลาแซลมอน ปลาแมคคาเรล ปลาซาดีน อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งจำเป็นต่อการลดการอักเสบและส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจสูงกว่า ดังนั้นการเพิ่มเมนูปลาที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 เข้าไปในอาหารของคุณจึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง 2. ไขมันอิ่มตัวต่ำ ปลามีไขมันอิ่มตัวต่ำ ต่างจากเนื้อแดงและเนื้อสัตว์แปรรูป การบริโภคปลาช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลและส่งเสริมโปรไฟล์ไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มักประสบปัญหาคอเลสเตอรอลสูง 3. เสริมสร้างความไวต่ออินซูลิน กรดไขมันโอเมก้า 3 ที่พบในปลาได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ซึ่งความไวต่ออินซูลินที่ดีขึ้น ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้ควบคุมภาวะนี้ได้ง่ายขึ้นอีกด้วย 4. เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง ปลาเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงที่ย่อยง่ายและจำเป็นต่อการซ่อมแซมและบำรุงกล้ามเนื้อ โปรตีนยังให้พลังงานที่ยาวนาน ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดที่คงที่ตลอดทั้งวัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน 5. ดัชนีน้ำตาลต่ำ ปลาที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ หมายความว่ามีผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดน้อยมาก จึงเป็นตัวเลือกอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น หรือลดลงอย่างรวดเร็ว ช่วยควบคุมโรคเบาหวานได้อย่างต่อเนื่อง